สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อย้อยวัดอัมพวันเป็นเหรียญรูปไข่ใหญ่เนื้อเงินจังหวัดสระบุรีนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาราคานิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวออ่างนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมบริเวณตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวออ่างนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดนะครับคมๆบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นแตกนะครับผมบนพื้นเหรียญเนี่ยคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะครับจะต้องเป็นเส้นลวดนะครับสั้นๆคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมด้านในเนี่ยจะมีเส้นซ้อนอีกทีนึงเป็นแนวเฉียงนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะด้านในเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดสั้นๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะครับจะต้องเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้ถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมมุมตรงกลางนะตรงพื้นเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยจะมีเส้นลวดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมอยู่บนพื้นเส้นลวดลำตัวองค์พระนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะครับผมตรงพื้นเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวา ลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะเป็นแอ่งกระทะลงไปลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมานะครับผมขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดเล็กนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเส้นลวดตัวหนังสือเห็นไหมครับก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับผมมุมตรงกลางเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมพื้นนะครับผมมุมฝั่งขวาด้านบนเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระบริเวณใบหน้าองค์พระนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวองค์พระบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมด้านหน้าในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดดอกจันนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับแตกบางๆนะครับผมติดกับขอบลวดด้านในนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดดอกจันนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับผมบางๆนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับติดกับเส้นลวดด้านในลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวหอหีบเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวหอหีบนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงลงมาเล็กน้อยนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่2ในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดบางๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวทอทหารเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดต่ออีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดหนาคมนูนขึ้นมาบริเวณตรงเส้นลวดตัวทหารอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวทอทหารนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับต่อมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับนูนคมขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่3นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้นะครับผมอยู่ในพื้นด้านในนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับเป็นแนวเฉียงนะครับผมตรงพื้นด้านในอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะครับจะต้องเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงตัวรอเรือเนี่ยด้านข้างเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับคมนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวรอเรือเนี่ยด้านข้างเนี่ยมุมล่างนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดแนวเฉียงนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบแบนนะครับผมยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญไม่มากนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณหน้าพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเห็นไหมครับพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระนะครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้ จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตรงมุมนะฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงล่างฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมนะครับตรงตัวเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับตรงกลางเลยนะครับผมตรงตูดเหรียญนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมตรงกลางนะครับผมลักษณะการตัดนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้เหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินนะครับผมมีมูลค่าในตลาดนะครับผมมีการซื้อขายกันจริงนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้อาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ